สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับน้องลูกชิ้นสายเหนียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติของอาจารย์อนันต์ ยงพฤกษา อาจารย์นันท์ ฆราวาสเรืองเวท เมืองแปดริ้วในตำนาน พยัคฆ์ซ่อนคม เสือซ่อนเล็บ ของจริงนิ่งเป็นใบ้ ยันพระแม่ธรณีกอดอก ยอดนิรันตราย ถึงคราวตายก็มิตาย เหมือนมีแม่ธรณีช่วยรักษา ยันพญาหงส์เหยียบเกาะ สุดยอดเสน่ห์เคลิ้มหลงใหล ยันครูหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว มหายันครอบจักรวาล ลงนะเมตตาหลงใหล ชักมงคลสามสายคุ้มชะตา ครอบบรมครูพ่อแก่ฤาษี อาจารย์อนันต์ ยงพฤกษา ศักดิ์เสกเลขยันต์สายวัดราชโยธา หลวงปู่ปานวัดคลองด่าน หลวงพ่อเหลือวัดสระชะโงก หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรืออยุธยา พื้นเพเดิม ท่านอาจารย์อนันต์เป็นคนแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา เคยบวชเรียนเป็นพระสิบสองพรรษา มีชื่อเสียงตั้งแต่เป็นพระหนุ่ม ออกร้อนวิชา ลูกศิษย์ลูกหามากมาย มีทุกอาชีพ ตั้งแต่เสือ ชาวประมง ถึงข้าราชการทั่วไป ศักดิ์เสกเลขยันต์สืบวิชาสายหลวงปู่ทองวัดราชโยธา หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ทุกวันนี้คนที่ได้สักกับอาจารย์นันท์ทางแปดริ้วสมุทรปราการมีมากพอสมควร อาจารย์นันท์ตอนเป็นพระได้ไปวัดบ้านไร่ เคยรับตะกรุดทองคำจากมือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ และท่านยังได้มอบเคล็ดวิธีการฝังตะกรุดให้อีกด้วย วิชาอาจารย์นันท์สืบมาส่วนใหญ่จากพระอาจารย์ช่วย ท่านเป็นศิษย์คนสำคัญของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว พระอาจารย์ช่วยเรียนรู้มาหลายสาย รู้ตำราโบราณเลขยันต์ หลายพระเกจิเมืองปากน้ำ เด่นด้านมหาอุดเมตตาโชคลาภ กันอาถรรพ์ ขับผี และอาจารย์ออสสนั่นทุ่ง ฆราวาสเรืองเวทแห่งทุ่งราชาเทวะ เป็นศิษย์สายหลวงปู่ทองวัดราชโยธา หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ท่านพระอาจารย์ช่วยวัดกิ่งแก้ว ได้ถ่ายทอดสรรพวิชาการลงเลขยันต์อาถรรพ์ คาถา เคล็ดลับ พิธีกรรมต่างๆ ให้อาจารย์นันท์ถึงแปดปีเต็มๆ อาจารย์นันท์เมื่อท่านหมดบุญทางผ้าเหลือง ท่านอาจารย์นันท์จึงได้ลาสิกขาออกมาเป็นอาจารย์ฆราวาส ใช้ชีวิตเรียบง่าย ประกอบสัมมาอาชีพด้วยความสุจริต มาจนถึงวันนี้เป็นที่พึ่งชาวบ้าน และท่านยังเป็นหมอยาประจำหมู่บ้าน ช่วยคนรอดตายมากมาย ท่านยังได้สืบวิชาปั้นฤาษี ทำครูพ่อแก่ฤาษีแบบโบราณ พ่อแก่ฤาษีครูแรง ปั้นจากดินมวลสารถูกต้องตามแบบโบราณ ทำปั้นมือท่าน ผู้ที่มีศรัทธาหาพ่อแก่บรมครูฤาษีไว้สักการะบูชา บรมครูปู่ฤาษีไว้บูชาประจำบ้านสำนัก เพื่อสักการะบูชาเป็นมงคลอำนวยความสำเร็จ ในกิจการการปั้นพ่อครูฤาษี ต้องทำให้ถูกต้องตามตำราที่ครูอาจารย์เก่าก่อนกำหนดใช้ ของอาถรรพ์ต่างๆ จะมาประกอบขึ้นเป็นองค์พ่อครูฤาษี อาจารย์นันได้ถ่ายทอดวิชาปั้นครูฤาษีให้น้าสาโรจน์จินดาลักษณ์ หรือน้าอ้วน คลองบางขวัญ เป็นหลานชายแท้ๆท่านอาจารย์นันยงพฤกษา อยู่กับท่านอาจารย์มาตั้งแต่เด็กๆ สนใจศึกษาในวิชาต่างๆจากอาจารย์อนันต์ แต่มีความชำนาญในทางปั้นพ่อครูฤาษีเป็นพิเศษ ในการปั้นพ่อแก่ น้าอ้วนได้รับมวลสารต่างๆที่เป็นอาถรรพ์จากท่านอาจารย์อนันต์ และยังได้นำพ่อแก่ที่เป็นของเก่าของท่านอาจารย์อนันต์ที่ชำรุดยุบตัวลง อายุนับร้อยปีมาผสมสร้างปั้นขึ้น ทำองค์ใหม่เพื่อไว้สักการะบูชาแก่ผู้นับถือบูชา พ่อแก่ครูฤาษีทุกองค์ท่านอาจารย์อนันต์เป็นผู้อัญเชิญญาณ พ่อแก่บรมครูฤาษีร้อยแปดองค์นั้นๆให้มาสถิตในรูปกาย เรียกสูตรเรียกนาม เดินอาการสามสิบสอง เดินธาตุ เห็นเป็นนิมิตหมาย องค์พ่อแก่บรมครูฤาษีมาสถิตในกาย ทำการอธิษฐานจิตตามเจตนาของผู้บูชา จะขอให้ไปทางด้านใด พ่อแก่ครูฤาษีสร้างได้ถูกต้องตามตำรา มีครูอาจารย์เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ เป็นผู้ประกอบพิธีในการปั้น การปั้นเป็นการปั้นสดแบบโบราณ ด้วยดินและมวลสารอาถรรพ์ต่างๆ ในขนาด ห้าถึงหก นิ้ว ทำการลงสีหรือปิดทองการปั้นเป็นแบบโบราณ ไม่มีแบบพิมพ์ตายตัว ค่าครูค่าปั้นพ่อแก่ต้องมีกำนวนครูดอกไม้ธูปเทียน ค่าปั้นค่าครู หนึ่งพันหก บาท ถ้าท่านศรัทธาในพ่อแก่ครูฤาษี ศาสตร์อาถรรพ์ไม่ผิดหวังแน่นอน ปลัดขิกเพชรพญาธรทรงเครื่องหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก อาจารย์นันสืบวิชาการเสกและลงพ่อปลัดขิกจากครูเจียม ครูเจียมนี้เป็นศิษย์สายตรงหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก เป็นผู้ลงจานเลขยันต์ปลัดแทนหลวงพ่อเหลือ เมื่อครั้งสมัยบวชรับใช้หลวงพ่อเหลือ ครูเจียมสุดท้ายท่านได้สึกออกมาเป็นฆราวาส ออกมาเล่นโขนแสดงเป็นตัวพระ เล่นเฉพาะเขตวัดสาวชะโงกเท่านั้น ครูเจียมท่านเรียนกรรมฐานถึงสี่องค์ สามารถนั่งดูทางในอย่างเชี่ยวชาญ อาจารย์นันได้ขอศึกษากับครูเจียม ท่านยินดีถ่ายทอดวิชาให้ เช่นวิชาลงปลัด ไล่คุณผี คุณคน สารพัดวิชาสายหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก อาจารย์นั้นท่านได้สืบไว้ ด้านเมตตามหาเสน่ห์ วิชามอญทวาย สายปู่ออสสนั่นทุ่ง พระอาจารย์ช่วยเอกอุเรื่องเสน่ห์มหาลำลึก มหาลำพึง เคิ้มหลงไหล วิชาตะกรุดโทน ตะกรุดพิสมร สาริกาเมตตา เสน่ห์โชคลาภ ของหลวงพ่อวัดกิ่งแก้ว ท่านอาจารย์นันสืบวิชานี้มาจากสองบุรพาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ คืออาจารย์ออสสนั่นทุ่ง พระอาจารย์ช่วยวัดกิ่งแก้ว ปีนี้ท่านอายุครบ หกสิบเจ็ด ปี ปล่อยวางภาระหมดทุกอย่างและได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆ ไว้ให้ศิษย์สืบทอดต่อจากท่านเพื่อมิให้สูญ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับประวัติของอาจารย์อนันต์ยงพฤกษา ครั้งหน้าจะเป็นประวัติของเกจิหรือฆราวาสท่านใด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องลูกชิ้นสายเหนียวไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ